สวัสดีครับผมต้าบากี้ครับวันนี้อยู่ที่ Honda นัดพบใหญ่เช่นเคยนะครับ อ่าวันนี้ผมพามาดูเจ้าตัว Lead หนึ่งสองห้านะครับที่เป็นสีขาวนะครับแล้วก็ตัว Giorno นะครับที่เป็นตัว เอ บี เอส สีขาวเช่นเดียวกันนะครับอ่าเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี เท่ากันนะครับ อ่าเครื่องยนต์สี่วาล์วด้วยนะครับก็สเปคเดียวกันแหละนะครับเครื่องยนต์เป็นสเปคเดียวกันนะแต่ต่างกันที่เรื่องของชุดเฟืองท้ายแรงต่างก็มีความต่างกันนะครับเครื่องยนต์สี่วาล์วเหมือนกันนะครับข้อแตกต่างเลยรูปลักษณ์หน้าตานะฮะใครที่สนใจก็ติดต่อ add ไลน์มาได้เลยนะครับช่องอธิบายช่องคอมเมนต์นะครับเบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์อันเดียวกันเลยนะครับเพิ่มเพื่อนมาได้เลยเดี๋ยวส่งตารางราคาให้นะครับที่ร้านขายทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะครับสนใจติดต่อมาได้เลยโอเคฮะเจ้าตัว Giorno และ Lead นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี เท่ากันนะสีขาวเหมือนกันแต่ต่างกันที่ ขาวเนี่ยก็จะเป็นขาวอมชมพูส่วนตัว ขาวของ Giorno จะเป็นขาวโทนสว่างนะครับเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี เหมือนกันเลยนะครับแต่ต่างกันที่เรื่องของการผลิตเนี่ยเจ้าตัว Lead หนึ่งสองห้าเนี่ยนะฮะจะเป็น รถที่ผลิตที่เวียดนามถ้าเกิดว่าเป็นตัว Giorno จะผลิตในประเทศนะครับอ่านี่คือความแตกต่างแล้วก็เรื่องของสเปคล้อก็มีความต่างกันเจ้าตัว Lead เนี่ยนะฮะล้อหลังจะเป็นขอบสิบนิ้วนะครับล้อหน้าเป็นขอบสิบสองนิ้วนะครับอ่าส่วนตัว Giorno เนี่ยจะเป็นขอบสิบสองหน้าหลังเลยนะฮะอันนี้คือความต่างนะครับความสวยก็แล้วแต่ชอบเลยว่าจะชอบแบบไหนนะครับอ่า ความสวยกันทั้งคู่นะสเปคก็เป็นสเปคเครื่องยนต์หนึ่งสองห้าซีซีเครื่องยนต์ระบบระบายความร้อนด้วยน้ำเช่นเดียวกันนะครับเป็นกุญแจ keyless ทั้งคู่นะครับ เนี่ยกุญแจ keyless เห็นไหมครับอันนู้นก็เช่นเดียวกันเปิดฝาถังน้ำมันด้านหน้านะครับแล้วก็ U-box เนี่ยเจ้าตัว Giorno เนี่ยก็จะเล็กกว่า นะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว Lead หนึ่งสองห้าเนี่ย หมวกกันน็อกเนี่ย เห็นไหมครับ สามารถใส่ได้สองใบนะฮะอ่าอันนี้จะใหญ่กว่า อ่าแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว ตัว Lead นะฮะตัวกันตกหลังเนี่ยมันจะยื่นมาแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Giorno เนี่ยมันจะเป็นเป็นเบ้าลงแนวลักษณะนี้ เห็นไหมครับ มันก็จะมีความต่างอยู่ แต่เรื่องของความสูงเนี่ยเจ้าตัว Giorno ก็จะต่างกันสูงกว่านิดนึงนะครับ Lead ก็จะ เตี้ยกว่านิดนึงนะครับอันนี้แล้วแต่ชอบนะผมก็มองว่าทั้งสองตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เรื่องของราคาค่าตัว Lead เนี่ยราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับถ้าเกิดว่าเป็น Giorno ถ้าเป็นตัว standard ตัวเริ่มต้นเลยนะครับราคาอยู่ที่ หกหมื่นสามพัน บาทถ้าเป็นตัว เอ บี เอส เนี่ยราคาที่ หกหมื่นแปดพัน บาทครับ อ่าเรื่องของราคาค่าตัวแล้วแต่ชอบนะถ้าเกิดว่าอ่าที่ผมถ่ายอยู่ตรงนี้คือเป็นตัว เอ บี เอส คือตัวท็อปแต่ถ้าเกิดเป็น Lead มันเป็นราคาเดียวเลยไง ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย ปัจจุบันก็ยังมีรถอยู่นะอาจจะไม่ครบสีนะครับแต่ก็มีรถเข้ามาเรื่อยๆนะครับ อ่าใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลย add ไลน์มาได้นะครับในส่วนของตารางการผ่อนนะฮะดูท้ายคลิปแล้วกันผมผมใส่ไว้ให้นะครับเงินผ่อนเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ไม่ต้องมีคนค้ำประกันนะครับซื้อคนเดียวได้เลยนะครับซื้อเงินสดขายไม่ขายเช่นเดียวกันนะครับหรือใครอยู่ต่างจังหวัดและอยากได้รถนะครับเราก็มีบริการทำสัญญานอกสถานที่เช่นเดียวกันนะครับสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับอ่า สิ่งที่เหมือนกันเลยก็คือเรื่องของไฟครับระบบไฟก็เป็น แอล อี ดี นะครับส่วนตัวไฟเลี้ยวก็ยังเป็นไฟหลอดไส้ธรรมดานะครับก็สามารถ service ได้นะแล้วก็ดูจากมุมนี้เนี่ยสีล้อก็มีความต่างนะฮะของเจ้าตัว Lead เนี่ยล้อก็จะเป็นสีเทานะครับเรียกว่าเป็น Giorno ก็เป็นสีดำอ่า อ่าก็จะมีความต่างกันอยู่นะครับแต่ช่วงด้านหน้าเนี่ยในเรื่องของการวางเท้าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็จะมี ความแตกต่างกันอยู่ของ Giorno เนี่ยพื้นที่มันก็จะเยอะกว่านิดนึงไม่ได้มากส่วน Lead เนี่ยมันก็พอได้นะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับทั้งคู่นะครับ อ่าเห็นไหมครับ อันนี้ก็มีที่เกี่ยวของเช่นเดียวกันมีเหมือนกันนะ ตัว Giorno ก็มีเช่นเดียวกันนะครับแล้วมีที่ชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์ก็มีเหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าของตัว Giorno เนี่ยนะฮะมันจะมีที่รับใส่โทรศัพท์โดยเฉพาะเลยอันเนี้ยออกมาดีแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าตัว Lead นะครับมันจะเป็นช่องโล่งๆใส่เข้าไป นะครับอ่าเห็นไหมครับ ใส่เข้าไป ทีนี้เรื่องของ แบตเตอรี่รถนะครับ แบตเตอรี่มันอยู่ด้านหน้าหมดเลย ของเจ้าตัว Giorno นะฮะจะอยู่ด้านหน้าเหมือนกัน นะถอดน็อตหนึ่ง สองแล้วก็มีหมุดสองตัวด้านล่างหนึ่งสองเปิดฝาออกได้เลยนะฮะมีแบตเตอรี่ตรงนี้ นะครับส่วนตัวเจ้า Lead หนึ่งสองห้าถอดน็อตสองตัวหนึ่งสองแล้วดึงปึ๊ก แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับแบตเตอรี่อยู่ด้านหน้าด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับ อ่าถ้าเกิดว่ามองจากมุมนี้นะฮะโช้คหน้าของทั้งคู่มีความแตกต่างกันที่สีนะครับสีของอ่าตัว Lead มันจะเข้ากับตัวล้อแม็กนะฮะเห็นไหมฮะจะเป็นสีเทาสีบรอนซ์ ส่วนตัว Giorno จะเป็นสีดำทั้งคู่เลยทั้งล้อแม็กและกระบอกโช้คนะครับอ่าอันนี้คือ อ่า อุปกรณ์หรือชิ้นส่วนงานต่างๆนะฮะมันจะ มีความแตกต่างกันอยู่นะครับแล้วก็ฝาครอบสายพานนะฮะก็จะมีสีที่มันต่างกันอีกนะครับส่วนเจ้าตัว Lead ก็จะออกเป็นสีเทาสีบรอนซ์ซะมากกว่าถ้าเกิดว่าเป็น Giorno ก็จะเป็นสีดำซะมากกว่านะฮะเป็นสีขาวดำอะไรเงี้ย นะครับอ่า เห็นไหมแต่นี้เรื่องของตัวกันตกเนี่ยของเจ้าตัว Lead เนี่ยมันจะได้เปรียบอยู่อย่างหนึ่งก็คือมันจะเรียบมาอย่างนี้เลยแล้วมันสามารถวางของและที่เกี่ยวของหรือวางกระเป๋าเนี่ยฮะมันมีที่เกี่ยว เกี่ยวมาเห็นไหมฮะ อันเนี้ยมันดี แต่ถ้าเกิดเป็น Giorno ครับ เราต้องซื้อตัวเหล็ก เขาเรียกอะไรนะเหล็กกันตกคือเหล็กวางของอีกมันก็มีขายสำเร็จเลยนะฮะที่หนึ่งประมาณเจ็ดแปดร้อยนะฮะแล้วแต่ราคาแล้วแต่ยี่ห้อนะครับว่าไหนมันแข็งแรงกว่ากันนะครับก็มีขายเช่นเดียวกันระบบไมค์เป็นไมค์ดิจิตอลทั้งคู่นะครับอ่าสีสีรถเนี่ยจดเป็นสีขาวทั้งคู่นะครับแต่เพียงแต่ว่าสีของตัว Lead เนี่ยมันจะออกสีอมชมพู ส่วนสีขาวของ Giorno เนี่ยมันจะเป็นสีขาวโทนสว่างอยู่แล้วนะครับเป็นขาวจริงๆแหละนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ฮะสวยๆทั้งคู่เพราะว่ามีพี่ๆนะสอบถามเข้ามานะฮะเรื่องนี้ผมก็เคยรีวิวไปแล้วก็เลยอยากมารีวิวให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับคลิปตัวนั้นอาจจะเก่าไปแล้วฮะแต่นี้ปัจจุบันราคามีการปรับเปลี่ยนนะฮะผมก็มาเทียบราคาอีกทีหนึ่งนะครับเจ้าตัว Lead หนึ่งสองห้านะฮะราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเช่นเคยนะฮะเจ้าตัว Giorno มีสีขาวทั้งสองรุ่นเลยรุ่นท็อปกับตัวรองท็อปก็คือตัว standard ราคา หกหมื่นสามพัน นะครับตัว เอ บี เอส คือตัวนี้เลยเบาะสีน้ำตาลเนี่ยราคา หกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ ก็จะประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกนี้นะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ฮะ ครับ สวัสดีครับ